บ่ถือซ้ำ ไป ไปเบิ่งหลังใหม่กัน ทางบนใช้กุ้งไว้ครับ จะมีไหม อืม แควกแควกแควกเฮ้ยปลาบูหามึงเอ้ย ปลาบูครับท้องไข่ได้ที่นี่ กินกุ้ง มามึงเอ้ย หลังแรกก็ได้ปลาบู เหงียยังยังอยู่ เอาใส่ต่อครับ เท่านี้ละ บูตัวหนึ่ง ครับได้ปลาบูตัวหนึ่งครับมึงนี่ ไปเบื้องหลังที่สองกัน นี่มิจะบอกหอย หอยสลีครับ กับกุ้งอีกน้อยเดียว เบื้องหลังที่สามมือครับ ได้น้อยเดียวกุ้งก็เลย เขาให้เก่าอ่ะ อ๋อเนาะเดี๋ยวหนึ่งครับ จะได้พ่อแก้วเอามาเนี่ย ใส่ไปสิบหลัง เบื้องหลังที่ สี่กันครับ หอยก็บอกหอยแล้ววะ ก้อยก็ได้วะ หอยเนี่ย น้อยเดียวครับ ใส่ไว้เหมือนเดิมครับเหยื่อยังยังอยู่ เหยื่อยังยังอยู่ ครับ เราซี่หลัง เต็บปักหอยครับ กุ้งน้อยเดียว เบื้องหลังที่หากันครับ โอ้แตนครับพี่น้อง โอ้แตนตอดขาพี่น้องหามันนี่ มาใส่ยังเมื่อคืนบ่เห็นครับห้างแตน เมื่อคืนนี่ถือตอดหลังไปแม่นึง <laughs> ห้าหก เบิ่งอีกครับ ดูหลังที่เจ็ดกัน ว่าจะมีหรือเปล่า ได้ยังละน้อยครับมองละน้อย ปลาสอบที่นี่แหละครับดังกึบหลดตัวบักไง อยู่หลังนี้ต่อ เจ็ดแปด บรรยากาศจะมือสอบครับแต่เป็นบ่ทันได้ขึ้น ดีๆครับพี่น้อง ถ้าพูดก็จะเป็นผู้เวียงครับ เป็นครับตะเวน ตะเวนกำลังขึ้นครับ หลังที่เก้า มือหลังที่เก่ากันครับ ไปครับไปเบิ่งอันสุดท้ายกัน เออเดี๋ยวแต่บอกหอย กุ้งได้พวกแก้วนึงอะเอาไปซีดเบ็ดดีกว่าครับ เก็บกุ้งไปซีดเบ็ดเนาะ ดูหลังที่สิบกัน บ่หมันปานใดพี่น้อง นี่กุ้งน้อยเดียวครับ สงสัย นี่ครับ แต่บักหอย สงสัยสิได้ก้อยบักหอยแล้วครับมื้อนี้ ให้มันครับเทิงๆแดงๆปลูกมื้อนี้ครับ เสร็จละตายม เราสามีหลายหน่วยครับ มันเปล่าเบิดแล้วบ่นี่ นี่ปล่อยปลายี่สกไว้ครับ ไม่ได้ให้อาหารปล่อยธรรมชาติครับ นี่ก็เป็นหน้าบัวครับ หน้าบัว เถียงนา คอยรัก นี่เขาก็ใส่โซลาร์เซลล์ครับ ดึงน้ำเพื่อขึ้นไปใส่เนาะ เป็นคอกงัวครับบนหัวอะไรคุณ ก็เดี๋ยวไปตัดไปตอน เฮ็ดแนวกินทีเดียวเลยเนาะครับเนาะ ได้พอแก้ว หมักหอยต้มกินกับตำบักหุ่ง ได้ปลาบูว่าไม่ทะมก ปลาบูหน่อย
โอ้ อัดวิดีโอด้วยเหรอคะ
ครับในพ่อแก้วอยู่
สุดยอด ยกนิ้วโป้เลย ได้กินข้าวเช้าแล้ว
กุ้งเหี่ยวได้ มีแต่ใส่เถอะดีกว่า
เป็นไง
เราตำกุ้งนะครับ นี่ที่ผงปะ
นี่
ตำกุ้งตำกุ้ง
เวลาออกก็ลงแบบนี้ไปเลย
คั่วพริก ชูรส ผัดไม่มีเหรอ
พัดหมด
ผัดหมดแล้วโอ้โหแซ่บบ่เนาะผัดเบิดนี่ ปลาร้าล่ะ ปลาร้ามาหน่อย
ปลาร้าเป็นเหมือนโดมต้นไม้
ปลาใส่เล็กหน่อย ใส่นี่ก่อน ครับเขาบ่ต้องตำงุนหลายเนาะครับเนาะ ตำประมาณนี้พอ
ปลากินหอมใช่ปะ
ซิมกันไปเลย
ใช่ปะ
แซ่บมาก อืม
ใส่ผักอีหยังแน่ๆน่ะ
ต้นหอมผักชีใบเลื่อย ผักชี ผักชีไทย
สีแล้วก็แล้ว
นี่บักกอกใส่พี่น้องเอ้ย นี่บักกอกใส่ให้คัก แล้วเราตักใส่จาน ใส่จานกัน อือหือ ได้กินพี่น้อง อือหือเนื้อเหนียว พร้อมเสิร์ฟไปเอา โชว์กันโชว์กัน น้ำแข็งติดเลย <laughs> อ่ะ